ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าบางคนเนี่ยนะคะออกจากเพื่อไทยไปแล้วเนี่ย
Groups that we're dealing with now.
มันก็ควรจะ จบ แต่ปรากฏว่ามันไม่จบ นะคะ ออกมาพูดว่า ทำไมเพื่อไทยเนี่ยไม่รู้จักปล่อยวางสักทีหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาก็ไปออกรายการ แล้วก็บอกว่าโดนแพทองธารในชี้หน้าด่า ชี้หน้าว่า ตัวเองนี่ถึงกับร้องห่มร้องไห้ อีกโพสต์หนึ่งตามมา บอกว่าผมไม่น่าด้านอยู่ เบื้องลึกลาออกพรรคที่อยู่มา17 ปี คือ ถ้าวันไม่น่าด้านอยู่ นะคะวันลืมพ่อเหลิมไปได้ไง วันไม่น่าด้านอยู่ แล้วพ่อทำไมถึงอยู่ได้ แล้วที่ฉันถามว่าก่อนหน้าที่แพทองธารเนี่ยอันนี้ดิฉันก็บอกว่าไม่อยากเชื่อนะคะว่าแพทองธารจะชี้หน้าด่า เพราะจริงๆด่าไม่ต้องชี้หน้าก็ได้ แล้วแพทองธารเนี่ยนะเขาไม่ได้ดิฉันบอกว่าดูแล้วนึกไม่ออกเลยว่าแพทองธารชี้หน้าด่ามัน จริงๆว่าจะเลิกแล้วนะน่าจะปล่อยวางนะปล่อยเข้าไป เพราะว่าพูดจริงๆนะวันเนี้ย วันอยู่บำรุงทำไมไม่เอาเวลาไปหาเสียงเพื่อสู้กับ เขตที่ตัวเองลงเนี่ย ครั้งที่แล้วขนาดอยู่กับเพื่อไทย ยังเสียตำแหน่งให้กับไอซ์จากพรรคประชาชนเลยค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะจะชนกับใครควรจะไปทำตรงนั้นมากกว่า ไอการที่จะมาโจมตีพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ตัวเองได้คะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นคะแนนสงสารเลยก็แล้วแต่เรียนบอกว่าในวันที่คุณออกไปเนี่ยทำไมคุณไม่ออกมาพูด นะคุณบอกว่าคุณไม่น่าด้านอยู่คุณบอกว่าแพทองธารไปว่าคุณโทรศัพท์มาด่านู่นนี่นั่นแต่คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าพ่อคุณเองเนี่ยก็ด่าทั้งทักษิณด่าทั้งแพทองธาร พ่อคุณเองเนี่ยด่าถึงขนาดที่ว่านะคะ ทักษิณเลี้ยงลูกยังไง นู่นนี่นั่นเฉลิมเนี่ยเป็นคนออกมาด่าดิฉันจำได้ สาเหตุมันมาจากอะไรคุณปฏิบัติตัวดีแล้วเหรอ คุณไปนั่งเชียร์คนที่เป็นคู่แข่งของคนในพรรคอ่ะ เขาก็ต้องตำหนิคุณบ้าง แต่ไม่รู้ผิดไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอ่ะ นะคะตอนนั้นเนี่ยก็สะบัดตูดออกไปไม่พูดอะไรก็จริงอ่ะ แต่พ่อด่าไว้เยอะเลย แล้วรวมทั้งเป็นประเด็นนะให้แจ๊ดเนี่ยเอามาด่าด้วย บอกว่าลูกใครใครก็รักเอ้าแพทองธารไม่มีพ่อมีแม่เหรอ แพทองธารเขาไม่มีพ่อมีแม่ที่จะต้องรักและปกป้องเหรอมีแต่พวกมึงหรือไงที่มีลูกอ่ะ นี่ขนาดเขาไม่ได้ปกป้องอะไรเลยนะ แล้วถ้าสมมุติว่าไม่หวังผลทางการเมืองมาพูดทำหาอะไรตอนนี้มาออกรายการอะไรตอนนี้ตอนนั้นมันไอ้นี่กว่าไม่ใช่เหรอความรู้สึกมันกำลังคุกรุ่นทำไมไม่ออกมาออกอะไรตอนนี้ ผมไม่น่าด้านอยู่นั่นถูกแล้ว นะคะ แต่ช่วยเอาคนในครอบครัวเนี่ยออกไปด้วยเดี๋ยวจะถูกหาว่าด้านถ้าอยู่อ่ะ ดิฉันไม่เชื่อเลยที่พูดอ่ะแล้วไปออกรายการร้องห่มร้องไห้คิดว่าจะได้คะแนนเหรอฮะ คนต้องมองออกสิคะ คนต้องบอกว่าขนาดเรื่องแค่นี้มึงยังร้องไห้เลยจะไปช่วยอะไรกูได้ คนเลือกก็เลือกคนชอบก็ชอบดิฉันไม่ได้ว่าอะไร แต่วันนี้คุณมาทำแบบนี้ดิฉันบอกว่าไม่เอาไว้ค่ะจริงๆไม่ได้อยากยุ่ง เพราะใครก็รู้ว่าพวกคุณเนี่ยนะคะที่ต้องออกจากพรรคเพื่อไทยไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เพราะแพทองธารไปด่าคุณ คุณทำอะไรไว้มันรู้อยู่แก่ใจอ่ะตอนนั้นฉันเคยพูดไปแล้วเรื่องนี้แต่จะไม่พูดอีก นะคะ เบื้องลึกเบื้องอะไรไม่ต้องมาอะไรค่ะถ้าไม่หวังผลทางการเมืองจะออกมาพูดทำไมถูกไหม ส่วนนายกเราวันนี้ ถูกคุณจอมศึกสิทธิ์ซึ่งเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะพูดทำนองว่า ปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะคะช้าไปอะไรไปนู่นนี่นั่น ก็เดินหน้าหักออกมาเลยค่ะ นะเดินหน้าหักออกมาแล้วนักข่าวก็ถาม ก็บอกว่าไม่รู้จักคนนี้เป็นใคร คือจริงๆเนี่ยนะคะอย่าว่าแต่จะรู้จักคุณจอมหรือไม่เลย นายกคนนี้ไม่เคยรู้หาอะไรทั้งสิ้นค่ะ นะรู้อย่างเดียวว่าไปไหนต้องเอาเมียไปด้วย แล้ววันนี้ก็ออกมาพูดสะเทือนหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ขอร้องนะคะอย่าไปพูดจาหยาบคายหรือไปเรียกฮุนเซน หรือกัมพูชาเนี่ยนะฮะแบบไม่ดี ขอโทษนะคะจะให้เรียกอะไรคะ ตอนเรียก uncle มึงก็สอยนายกกูนะคะจนหลุดจากเก้าอี้ไปแล้ว ตอนนั้นก็เรียก uncle นะเรียกให้เกียรติมาก นะแต่ว่าไม่ได้เรียกพ่อแค่นั้นเอง หรือจะให้พวกเราเนี่ยนะคะเรียกฮุนเซนว่าพ่อเหรอคะตามแบบพวกมึงเหรอคะ รู้จักแต่ฮุนเซน นะเรียกฮุนเซนว่าพ่อ แล้ววันนี้มาบอกคนไทยว่าอย่าไปพูดว่าเขาหรืออย่าไปว่าไปอะไรเสียหายกับเขาให้พูดกับเขาดีๆมันเรื่องอะไรคะมึงอยากจะดีกับกันมึงก็ไม่ดีค่ะ ประชาชนไม่ได้อยากดี นะคะ ประชาชนรู้สึกว่าฮุนเซนยังเป็นศัตรูอยู่ตราบใดนะคะที่ ชายแดนของเราเนี่ยยังไม่ได้ถอนทหารออก ข้อตกลงอะไรยังไม่ได้สำเร็จนะคะก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมึงจะมันมือแล้วยิงเข้ามาอีกเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นนะที่ไปตกลงกันจะเป็นมิตรภาพสันติภาพเสรีภาพอะไร จับมือกันเนี่ยมือดีกันแค่2คนพอค่ะคนในประเทศเขาไม่ได้เอาด้วยไปถามดูค่ะว่ามีใครเห็นด้วยไหมกับการที่มึงเนี่ยไปดีกันน่ะ นะคะ แล้วบอกว่าพูดถึงเขาดีๆหน่อยอะไร มาปกป้องเขมรนะดิฉันก็งงมาก ตอนแพทองธารเนี่ยเรียก uncle โอ้โหนะคะสอยเขาลงจากเก้าอี้ หาว่าไปอะไรกับเขมรแล้ววันเนี้ยอีพวกสลิ่มที่เคยด่าแพทองธารไปไหนกันหมด นะเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันออกมาเห็นไหมฮะบางคนก็ไปเรียกคุณเซนว่าพ่อ ส่วนนายกเองนะคะเสือกคือสารแนอะไร ที่จะไปแก้ตัวแทนมันเนี่ย งงไหม นะคะ
The dangerous groups that we're dealing with now.
ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของแคมเปญที่พรรคส้มประกาศออกมานะคะ ว่า จะใช้แคมเปญอะไรหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า เขาประกาศแล้วนะคะ เขาจะใช้แคมเปญมีเทาไม่มีเรานะคะมีเทาที่ไหนเจอเรา <laughs> เอาอะไรมาเทาคะ วันนี้ดิฉันบอกว่าที่เห็นเลยก็คือมึงเอาน้ำเงินแน่นอน และเทาที่ว่าเนี่ยนะคะช่วยระบุออกมาหน่อยซิว่า อันไหน เพราะว่าไอ้ที่มึงไปยกมือโหวตมาเนี่ยเทาเต็มพรรคเลย อ่ะแล้วทำไมถึงไม่เอา นะและเทาที่ว่านี่คือเทาอะไร และการที่มึงไม่เอามีเราไม่มีเทาเนี่ย ชาวบ้านเขาจะคือชาวบ้านเขาได้อะไร เพราะว่าสีเทามันก็คือสีเทาค่ะ มันดำเสร็จนะคะมันก็จะมีความเจือจางมาเป็นสีเทา แล้วมึงไม่ใช่เหรอคะเป็นคนที่ไปโหวต เป็นคนที่ไปสนับสนุนให้พวกเทาเนี่ยขึ้นมามีอำนาจ ทำไมถึงบอกว่าไปโหวตพวกเทาก็ไปดูสิคะว่าวันเนี้ย ที่เขาชี้เป้ากันมามันอยู่พรรคอะไร นะอย่ามาทำเป็นคนดีเอาอันนี้ไปหาเสียงคิดว่าประชาชนเขาจะเก็ตเหรอฮะ ถ้าไม่มีเทาจริงๆเนี่ยนะมันต้องพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้าที่เราจะ หลุดออกจากการเป็นรัฐบาลเนี่ยใครล่ะคะที่ตั้งหน้าตั้งตาปราบสแกมเมอร์ ใครล่ะคะที่ตั้งหน้าตั้งตาปราบทุนเทาอ่ะ และไม่ใช่เป็นเพราะว่าไปตั้งหน้าตั้งตาปราบไอ้เทาๆพวกนี้เหรอ นะคะอุ๊งอิ๊งถึงหลุดจากนายกเพื่อไทยถึงไม่ได้เป็นรัฐบาล ถูกต้องไหมอ่ะ นะคะ คือถ้าจะไปหาเสียงแบบนี้ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าเอาที่มึงสบายใจค่ะ แต่ประชาชนเขาก็จะรู้สึกว่าไอ้ที่มึงบอกว่าเทาเนี่ยใคร เพราะเท่าที่รู้เนี่ยตอนเนี้ยนะคะไอ้เทาๆเนี่ยเต็มอยู่ในพรรคที่มึงไปโหวตมาเลย ล่าสุดเนี่ยนะก็มีตีเมียอีก นะคะแล้วก็มีหลายคนไปเอี่ยวพันกับสแกมเมอร์ ทำงานได้ไม่กี่วันก็รีบลาออกไป อันนี้ที่ฉันถามว่ามึงไม่รู้สึกอะไรกันบ้างเหรอ ส่วนกรณีของเขากระโดงนี่ยิ่งไม่พูดถึงเลยแต่ไอโรมเสือกมากดดัน พรรคเพื่อไทยบอกว่าทำไมไม่ไปอภิปรายทำไมไม่ไปนู่นนี่นั่นกับพรรคอื่นเขาจะทำอะไรเนี่ยนะฉันบอกว่าเขาต้องทำตามที่มึงสั่งเหรอคะพรรคมึงมึงก็ดูแลกันให้ดีเพื่อไทยเนี่ยเขาดูแลกันได้แล้วเขาจะอภิปรายใครมึงก็ไม่ต้องมาเสือก มึงมาเสือกอะไรกับพรรคอื่นไม่ทราบ นะคะ เอาพรรคตัวมึงเองให้รอดก่อน นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือดิฉันบอกว่าวันนี้ตรรกะของพรรคส้มแสดงออกชัดเจนค่ะ ว่าการที่ไปโหวตให้พรรคน้ำเงินได้ขึ้นมาเพราะต้องการเอาคืนเพื่อไทยเท่านั้นเอง และคุณเล่นการเมืองกันแบบนี้ นะคะประชาชนเนี่ยนะคะเขาดูออกแล้วดิฉันบอกว่าประชาชนมันไม่ได้โง่ เพราะฉะนั้นเขารู้เลยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้และการไปโหวตให้พรรคน้ำเงินขึ้นมาเป็นรัฐบาลแล้วตัวเองไม่ร่วมเนี่ยมันยิ่งมีเจตนาชัดเจน สมมติว่าถ้าวันนี้นะพรรคสีน้ำเงินเนี่ยเกิดไปทำอะไรที่มัน ทำให้เป็นประเด็นแล้วก็ประชาชนขึ้นมาลุกขึ้นมาด่าหรือท้วงติง นะคะหรือวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย มึงก็ติดร่างแหมันไปด้วยค่ะ ไม่มีละค่ะที่แบบว่ามึงจะไปทำให้พรรคน้ำเงินเนี่ยเขาถูกด่า แล้วตัวมึงเองที่เป็นคนโหวตเนี่ยไม่ร่วมรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นกูจะต้องไม่ถูกด่ากูเป็นคนดีไงกูให้มึงไปเป็นรัฐบาลแล้วมึงไปทำหาทำอะไรก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูไม่ใช่ค่ะ มันเกี่ยวค่ะมึง นะมันเกี่ยวเต็มๆเลยเพราะว่าถ้ามึงไม่ได้ให้อำนาจเขาเขาก็ไม่มีอำนาจไปทำหาอะไรแบบที่วันนี้เรารู้สึกว่าไปเซ็นนู่นนี่นั่นมันจะไปเซ็นได้ยังไงถ้าไม่มีคนไปโหวตให้มันมีอำนาจ